เกร็ดน่ารู้ชีวิตของปลวก หนึ่ง สังคมปลวก ปลวกเป็นแมลงสังคมเหมือนมดและผึ้ง มีลำดับชั้น ราชา ราชินี ทหาร คนงาน สอง รังปลวก สร้างด้วยดิน น้ำลาย และมูลปลวก รังใหญ่ภายในมีอุณหภูมิคงที่ เหมือนห้องปรับอากาศตามธรรมชาติ สาม การกินอาหาร ปลวกย่อยไม้หรือเศษพืชที่มีเซลลูโลส โดยจุลินทรีย์ในลำไส้ พวกมันจึงกินไม้ หนังสือ กระดาษ รวมถึงโครงสร้างบ้านได้ สี่ การสืบพันธุ์ เมื่อถึงฤดูฝน ปลวกจะออกบินว่อนเป็นแมงเม่า เพื่อหาคู่และไปตั้งรังใหม่ หากเจอคู่ ปีกจะหลุดและเริ่มสร้างรังด้วยกัน ข้อดีของปลวก หนึ่ง ย่อยสลายเศษไม้และพืช ทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่ม สอง ช่วยหมุนเวียนสารอาหารในระบบนิเวศ สาม ดินจากรังปลวกมีธาตุอาหารสูง พืชงอกงาม สี่ เป็นอาหารของสัตว์อื่น เช่น นก เหยี่ยว มดคันไฟ และมนุษย์บางพื้นที่ก็นำไปทอด ข้อเสียของปลวก หนึ่ง ทำลายบ้านและสิ่งปลูกสร้าง กัดกินไม้ เฟอร์นิเจอร์ หนังสือ ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย สอง สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ ค่าใช้จ่ายมหาศาลในการป้องกันและกำจัดปลวก สาม บางชนิดทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร เพราะแทะสายไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน สรุปสั้นๆ ข้อดีคือเป็นนักรีไซเคิลของธรรมชาติ ข้อเสียคือเป็นศัตรูเงียบในบ้านและอาคาร